ที่ปรึกษานะคะด้านสไตล์เกาหลีค่ะ เผยเหตุผลนะคะที่ลิซ่าต้องไว้หน้าม้า โอ้ฟังแบบนี้นะคะน่าสนใจค่ะ เอ๊ะทำไมลิซ่าถึงอยากไว้หน้าม้านะคะ โดยเมื่อไม่นานมานี้นะคะลิซ่าค่ะ เธอได้พูดติดตลกเอาไว้นะคะในรายการ Knowing Butter ค่ะ ว่าจะไม่ยอมเปิดหน้าม้านะ ถ้าเงินค่าจ้างน้อยกว่า สิบพันล้านวอน ซึ่งก็คิดเป็นเงินไทยนะคะประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท เอ๊ะ ทำไมเธอถึงหวงหน้าม้าของเธอนักนะคะ คุณแลลีค่ะ ซึ่งก็เป็นที่ปรึกษาด้านสไตล์เกาหลีนะคะ ได้ออกมาพูดถึงเหตุผลเบื้องหลังการไว้หน้าม้าของลิซ่าค่ะ เอาไว้ในวิดีโอ YouTube ล่าสุดของเธอนะคะ โดยบอกว่าหลายคนค่ะ อาจไว้หน้าม้าเพราะว่าไม่มั่นใจในหน้าผากที่กว้างเกินไป แต่สำหรับลิซ่านะคะ เธอยืนยันค่ะว่าไม่ใช่สำหรับลิซ่าอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าลิซ่านะคะ เคยเปิดผมหน้าม้าออกมาแล้วเนี่ย หน้าผากของเธอค่ะ สมบูรณ์แบบมากๆนะคะ โดยคุณแลลีค่ะ คิดว่าลิซ่านะคะ ไว้ผมหน้าม้าเพื่อที่จะเสริมดวงตาที่สวยงามของเธอให้ดูโดดเด่นยิ่งขึ้นค่ะ โดยทำให้เธอนั้นดูเหมือนตุ๊กตาที่มีชีวิต นอกจากนี้นะคะ ช่วงระยะห่างระหว่างตาและก็คิ้วของลิซ่าค่ะ ค่อนข้างจะน้อยนะคะ คุณแลลีค่ะ เธอก็เลยบอกว่าคนที่มีระยะห่างตานะคะ และก็คิ้วเนี่ยกว้างจะทำให้ดูนุ่มนวลมากขึ้น แต่เพราะว่าลิซ่าเนี่ยมีความช่วงห่างตรงนี้เนี่ยสั้นทำให้เธอมีเสน่ห์ในแบบเด็กหนุ่มแทนนะคะ โดยการไว้หน้าม้าค่ะ จะช่วยปิดช่วงระยะห่างระหว่างตาแล้วก็คิ้วได้เป็นอย่างดี ทำให้ลิซ่านะคะ เธอดูน่ารักนะคะ แล้วก็สวยหวานราวกับตุ๊กตาค่ะ ซึ่งถ้าลิซ่าค่ะเปิดหน้าม้านะ ก็จะทำให้เธอค่ะดูแข็งแรงและก็เซ็กซี่ขึ้น โดยเน้นไปที่การเขียนคิ้วให้โดดเด่นนะคะ ซึ่งลุคนี้ค่ะก็จะเข้ากับลิซ่าได้ดีอีกด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ดูเหมือนว่าส่วนตัวของลิซ่านั้นจะชอบให้เธอดูน่ารักนะคะ เธอจึงเลือกที่จะไว้หน้าม้าค่ะ บางทีเนี่ยลิซ่าอาจจะอยากให้ความเซ็กซี่ของเธอนะคะ ออกมาจากท่าเต้นก็เพียงพอแล้วนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของเธอนะคะ อ่ะ ก็เอามาฝากแล้วกันค่ะ เป็นข้อมูลนะคะจาก Popcorn for Two นะคะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ค่ะ คุณล่ะคะ คิดเห็นยังไงนะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้ค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า